เป็นน้ำพุช็อกโกแลตที่ใหญ่และน่ากินสุดๆ แต่ทำไมฉันถึงได้กินช็อกโกแลตกับปลาเหม็นๆแบบนี้ น่าขยะแขยงเคทเธอควรดีใจกับเพื่อนของเธอนะ เพราะฉันได้ลูกกวาดสกิทเทิลถุงใหญ่ มันต้องเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตอย่างแน่นอน เดี๋ยวก่อนสิ แล้วลูกกวาดของฉันอยู่ที่ไหนอะ ใช่แล้วฉันต้องระวังมากกว่านี้ ไม่อย่างนั้นลูกกวาดของฉันคงเสียเปล่าอะ จริงด้วย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงไม่ให้ขนมหายไป เพื่อที่จะทำมัน เราแค่ต้องเปลี่ยนช็อกโกแลตของเหลวให้เป็นของแข็ง และข้างในจะมีลูกอมสีๆต่างๆด้วยนะ ตอนนี้แค่ต้องกระจายลูกกวาดให้ทั่วเครื่องวาฟเฟิลแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลต ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการแล้วด้วย เทลงไปเลย เรียบร้อย ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอ เคทบางทีตอนนี้เธอสามารถลองปลาได้นะ ไม่มีทางฉันจะรอนะ เออก็ได้ งั้นตอนนี้คอยดูฉันมีความสุขกับช็อกโกแลตแท่งที่ทำสดๆของฉันแล้วกัน นี่มันอร่อยเกินบรรยายเลย ดูเหมือนว่าฉันไม่สามารถหนีจากปลาได้เลยอะ ฉันต้องหาวิธีที่จะกินมันไม่ให้เหม็นคาวปลาด้วย ไม่อยากกินเลย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันคิดดูว่าเบ็ดตกปลาสามารถช่วยฉันเรื่องนี้ได้ ตอนนี้ก็แค่ต้องตกมันขึ้นมา ต้องหวังว่าช็อกโกแลตจะช่วยได้นะ ถึงลึกๆฉันจะรู้อยู่แล้วก็เถอะ เอาล่ะ เป็นไงเป็นกัน โอ้ยน่าขยะแขยงอะไม่ใช่ปลาที่อร่อยขึ้น แต่ช็อกโกแลตยิ่งแย่กว่าเดิมซะอีก ใช่แล้ว แค่มองฉันก็อยากอ้วกอะ และฉันโชคร้ายสุดๆ ที่ต้องกินปลาอีกหลายตัว แต่ว่ายิ่งกินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งหลุดพ้นเร็วเท่านั้น โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าเบ็ดตกปลาฉันรับน้ำหนักปลาหลายๆตัวไม่ไหวอะ ใช่แล้ว แล้วตอนนี้เพราะเธอ น้ำพุช็อกโกแลตของเราเหม็นคาวปลาไปหมดเลย โทษทีนะฉันพยายามแล้วอะ อ๋อ ฉันมีพัดลมจิ๋วที่สามารถกำจัดกลิ่นอันที่ไม่พึงประสงค์ออกไปได้นะ ฉันหวังมันจะช่วยได้ สามารถจัดการกับหมอกเหม็นๆแบบนี้ได้นะ ไม่ มันไม่ได้ผล งั้นเราต้องรีบคิดอะไรสักอย่างแล้ว และฉันรู้แล้วว่าอะไรสามารถช่วยเราได้ ฉันมีน้ำยาล้างจาน มันสามารถช่วยเราล้างน้ำพุช็อกโกแลตได้แน่นอน ฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เหม็นจังเลยอะ ต้องใส่ลงไปเยอะๆ ช่วยเราด้วย สุดยอดไปเลย กินหายไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอใส่น้ำยาล้างจานเยอะเกินไปนะ ใช่ มันมีฟองเยอะเกินไปจริงๆด้วย ตอนนี้ต้องรีบช่วยช็อกโกแลตของเราด่วนเลย อยู่ไหนอะ โรส อย่าโกรธฉันนะ ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะ ยังดีนะที่ฉันกินขนมของตัวเองไปแล้วก่อนหน้านี้ ถ้ากินหลังจากเธอฉันต้องโกรธมากกว่านี้แน่นอน ครั้งนี้อะไรรอพวกเราอยู่นะ โอ้เย่ในที่สุดของอร่อย มาร์ชเมลโล่ ส่วนฉันได้ไข่ไก่งั้นเหรอ ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะฉันต้องกินมันจริงๆอะ ฮ่าฮ่าครั้งนี้เธอได้ของแย่ๆ ฉันคิดว่าทุกอย่างมันยุติธรรมดี ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงให้มันง่ายขึ้น เราจะเริ่มด้วยการตอกไข่อย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เปลือกมันแตกเข้าไป ข้างในนี้มันน่าขยะแขยงมากก็เทออกไป ต่อไปฉันต้องใช้เปลือกไข่ เทช็อกโกแลตลงไปข้างในเลย และจากนั้นก็ปล่อยให้มันแข็งตัว และจากนั้นก็สามารถเอาเปลือกไข่จริงๆออกได้ พร้อมแล้ว ตอกออกไปเลย ตอนนี้จะได้เปลือกไข่ช็อกโกแลตแสนอร่อย ดูสิมันน่ากินมาก มันจะทำหน้าที่เหมือนภาชนะสำหรับช็อกโกแลตเหลวให้ฉัน ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไข่ไก่ธรรมดาธรรมดาให้เป็นช็อกโกแลตได้ แบบนี้ฉันเลยสามารถกินมันได้ง่ายขึ้น และยิ่งกว่านั้นตอนนี้มันอร่อยมากด้วย ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีความสุขกับไข่ไก่ธรรมดาแบบนี้นะ นี่มันอร่อยมากเลย แถมฉันยังได้กินช็อกโกแลตไปอีกตั้งเยอะด้วย อะไรจะเจ๋งไปกว่านี้นะ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันก็สามารถกินมาร์ชเมลโล่ของฉันได้แล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันสักนิด เพราะพวกมันไร้ที่ติอยู่แล้ว แถมยังเคลือบด้วย sprinkle สีน่ารักน่ารักด้วย แล้วถ้าจุ่มในช็อกโกแลตก็ยิ่งสวยยิ่งขึ้น โอ้ฉันอยากกินทั้งหมดในครั้งเดียว มันทั้งอร่อยและน่ากินเกินห้ามใจ ฉันคิดว่าฉันทำได้นะ ยิ่งมาร์ชเมลโล่เยอะ มันก็ยิ่งอร่อย เอาล่ะ แล้วอันสุดท้ายอยู่ที่ไหนนะ แทนแท้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ดูสิ ฉันกินเก่งที่สุดเลย โอ้เซ็งจังเลยเหลือแค่มาร์ชเมลโล่อันเดียวรอฉันอยู่ แต่ฉันรู้แล้วต้องทำไงให้มันอร่อยยิ่งขึ้น เพื่อที่จะทำมันเราแค่ต้องการเข็มฉีดยาอันใหญ่ๆ และจากนั้น ก็บีบช็อกโกแลตเข้าไปในมาร์ชเมลโล่ และจากนั้นมาร์ชเมลโล่จะใหญ่ขึ้นและก็อร่อยมากขึ้นด้วย โอ้ มันน่ากินมากจริงๆอะ ใช่แล้วมากินกันเลย นี่ เธอกินได้ดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตของเธอ พอทีหยุดนะ ให้ตายฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตเลยอะ แต่ว่าฉันได้กินนะและมันอร่อยมากด้วย เอาล่ะหมดแล้วฉันรู้สึกดีมาก ย้ำ โอ้โรสโทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ ว้าวของอะไร ให้ตายเถอะฉันนึกว่าเป็นของขนมอะแต่เป็นอาหารหมาคนกินไม่ได้ด้วยซ้ำน่าสงสารจังส่วนฉันได้ขนมหวานเสียบไม้อีกครั้งนะ และครั้งนี้ก็คือมาการอง ดีจังเลยได้ของอร่อยติดกันสองรอบยิ่งเกิดช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยมากขึ้น โอ้ใช่นี่มันอร่อยมากเลยของจริง เอาล่ะหมดไปแล้วอันหนึ่ง ฉันจะไม่กินมาการองแบบธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อมากเกินไป ฉันคิดว่ามันคล้ายกับอีโมจิมากๆเลยนะ แล้วทำไมไม่ใช้ช็อกโกแลตเป็นสีล่ะ วาดลงไปเลย เอาล่ะแต่ละอันจะมีอารมณ์เป็นของตัวเอง และตอนนี้กินมาการองก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป และทุกชิ้นมีอารมณ์ที่แตกต่างกันด้วย เราสามารถทำหน้าตามได้ อ้ำ โอ้โหแบบนี้สนุกขึ้นไปใหญ่ใช่แล้วฉันเท่มาก โอ้เป็นไอเดียที่สุดยอดมากเลยโอ้ขอฉันกินมาการองชิ้นสุดท้ายได้ไหมอะ ฉันทำหน้าแบบนั้นได้ด้วยนะ ทำหน้าแล้วฉันก็กิน เน่ ใครอนุญาตให้เธอเอาขนมของฉันไปเนี่ย มันไม่ยุติธรรมเลยเธอขโมยขนมของฉันไปไม่ละอายใจบ้างเหรอ ฉันต้องกินอาหารหมาจริงๆเหรอแค่เปิดกล่องก็ได้กลิ่นลอยขึ้นมาเลย กลิ่นน่ากลัวมากแล้วก็แรงสุดๆกระดูกแบบนี้มีแค่หมาเท่านั้นแหละที่อยากกินนะ แม้ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยสักนิด ยังดูน่ากลัวอยู่ดีเลย อย่างน้อยอาจช่วยเรื่องรสชาติก็ได้มั้ง แบบนี้ดีขึ้นจริงๆนะโอ้ไม่อะฉันได้รสของมันแล้วนี่มันสุดจะทน แต่ยังไงเธอต้องกินให้หมดถุงนะ ฉันหวังว่าฉันจะทำได้นะ เราต้องหาวิธีกินให้มันหมดเร็วๆช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยด้วย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ แล้วถ้าฉันทำเป็นกระดูกใหญ่ๆหนึ่งชิ้นล่ะ ได้กินมันได้เร็วมากขึ้น จะได้ไม่รู้สึกถึงความขยะแขยงด้วย ใช้ช็อกโกแลตเป็นกาว แล้วก็มาต่อกันเลย เอาอีกนิดนึง แล้วก็พร้อมแล้ว เห็นงานของตัวเองนี่รู้สึกดีจังเลย เก่งมากเลยโรส แล้วก็กินให้อร่อยนะ โอ้ น่ารักจังเลยดูนั่นสิเจ้าหมาตัวน้อย มันต้องชอบกระดูกมากกว่าฉันแน่นอน เอาไปกินสิ โอ้ ดูเหมือนว่าหมาอยากกินเธอมากกว่านะ นี่มันแย่มาก ฉันแค่อยากให้มันกินนะ แต่ตอนนี้มันจะกินฉันพร้อมกับกระดูกแล้วอะ โอ๊ยน่ากลัวจังเลย แล้วก็น่าขยะแขยงด้วย ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยน้ำลายอะ ก็ยังดีที่ฉันไม่ต้องกินกระดูกอะน่าสงสารจัง ที่นี่ขยะเยอะมาก แถมกลิ่นก็แย่สุดๆ แล้วนี่คืออะไรอะแมงมุม พระเจ้ามันเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไง ฉันหมดความอดทนแล้วนะ สาวๆมาซ่อมห้องนี้กันเถอะ ดูนี่สิ เยี่ยมมากสมุดบันทึกของฉัน และแน่นอนมีปากกาด้วย ตอนนี้เราจะร่างสิ่งที่เราต้องทำใช่แล้ว แบบนี้แหละ ตรงนี้และอีกนิด โวล่าแผนผังห้องของเราพร้อมแล้วล่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะสาวๆ ฉันรู้ว่าฉันอัจฉริยะนะ เอาล่ะได้เวลาลงมือกันแล้ว ตอนนี้เราต้อง refresh ห้องนี้ให้สะอาด ลาก่อนขยะ ลาก่อนของพังๆ โอ้ ห้องนี้ไม่ได้ทำความสะอาดมากี่ปีแล้วเนี่ย ฉันต้องการพลังมากกว่านี้นะ อดทนกันก่อนนะสาวๆ โอ้ยเรียบร้อย ตอนนี้ห้องของเราก็สะอาดหมดจดแล้ว โอ้ พวกเธอจะทำยังไงถ้าไม่มีฉันนะ เฮ้ย โซฟีกำลังทำอะไรนะ นั่นมันถุงเมล็ดพืชใช่ไหม มันดูไม่ธรรมดาเลย แล้วมันจะงอกมาเป็นอะไรนะ ฉันว่าเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน แน่นอนไม่เร็วขนาดนั้น ต้นไม้ต้องใช้เวลาในการเติบโตด้วย โอ้ว้าวเธอเห็นนั่นไหม เตียงไม้วิเศษเพิ่งงอกออกมาล่ะ เก่งมากเลยโซฟี เป็นเตียงธรรมชาติของจริงล่ะ มีทั้งไม้เลื้อยด้วย เก่งมาก ในขณะเดียวกันโมนิก้าก็กำลังยุ่งอยู่กับเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ตอนนี้เธอใช้พลังที่ร้อนแรงของเธอเพื่อเชื่อมเหล็กร้อน เชื่อมไปเลย โอ้ว้าวเจ๋งจังเลย ใช่ มันสะดวกมากที่มีเครื่องมือดีๆอยู่ที่นิ้วของเธอนะ เก่งมากเลยสาวๆพวกเธอทำได้ดีมากเลย แล้วเจสไปไหนล่ะ อ๋อ เธออยู่นี่เอง เธอเอาอ่างอาบน้ำมาทำไมกันนะ ดูเหมือนว่าเธอจะชอบน้ำมากๆล่ะ เจส เธอน่าจะคิดถึงคนอื่นด้วยนะ พวกเขาจะอยู่ในสวนน้ำแบบนี้ได้ยังไงกัน โอ๊ย ฉันเหนื่อยแล้วล่ะ ใครจะรู้มันจะหนักขนาดนี้ เอาล่ะ ได้เวลาใช้เวทมนต์สักหน่อยแล้ว โอ้โซฟีจะทำอะไรนะ ไม่สำคัญหรอกเพราะมันสวยมาก ใช่แล้วดูเหมือนสถานการณ์อย่างนี้คงใช้แค่เวทมนต์ไม่พอ ต้องใช้กำลังด้วย โอ้ แข็งแรงจังเลย โซฟีเธอทำได้ดีมาก เก่งจริงๆ ไม่ต้องตบมือหรอก เอาล่ะ ถึงตาฉันแล้ว มาเลย แปรงสำหรับพวกเธอ เอาไปเลย โมนิก้า นี่ของเธอนะ และนี่ ของฉัน เยี่ยมมาก เอาล่ะสาวๆมาทาสีห้องของเรากันเถอะ ฉันไม่ต้องคิดเลยว่าจะเอาสีอะไรดี แน่นอนสีโปรดของฉันก็คือสีเขียว โอ้ดูสีที่สดใสนี่สิ มาทาสีห้องกันเลยดีกว่า ฉันนึกภาพออกเลยว่าเตียงของฉันจะสวยแค่ไหน ใช่แล้ว เยี่ยมมาก แน่นอนว่าฉันเลือกสีที่ดีที่สุด สีน้ำเงินไง สีสันแห่งท้องทะเล เออใช่ มันสวยมากเลย เอ๊ะ อะไรอะสีหมดแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย อย่างเซ็งอะอ๋อ นึกออกแล้ว ดีจังที่ควบคุมน้ำได้ นี่สิ คนละเรื่องเลย มาทาสีต่อกันเถอะ โอ้ ฉันเลือกสีได้ดีจริงๆเลย สีนี้มันสีของท้องฟ้า สวยจนต้องตะลึงไปเลยล่ะ ใช่แล้วเตียงของฉันจะสุดยอดที่สุด สาวๆจะอิจฉาฉันแน่ๆใช่แล้วเหมือนว่าฉันกำลังนอนอยู่บนสวรรค์จริงๆด้วย ได้เวลาสร้างเตียงที่ร้อนแรงกันแล้ว ใช่แล้วล่ะเหมือนที่ฉันชอบเลย ใช่ๆสีโปรดของฉันเอง และกันนะสีแดงเป็นสีที่ดีที่สุดด้วย โอ้แต่ว่ายังต้องทาเยอะอีกไหมเนี่ย โอ้มีไอเดียแล้วแบบนี้แหละดูนะ ปล่อยให้สาวๆทาสีต่อไปแต่ฉันมีวิธีแบบนี้ ดูสิพร้อมแล้ว ดูเหมือนสาวๆทาสีห้องเสร็จแล้วล่ะ ดูสิเตียงสวยทุกสีเลย เจ๋งมาก ดูเหมือนว่าเตียงนี้ขาดอะไรไปอยู่ โอ้ใช่ฉันรู้แล้ว ต้องสีเขียวมากกว่านี้ โอ้วิเศษจังเลย แต่ว่ายังไม่พอนะ ใช่แล้ว ตอนนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ยังขาดแค่หมอนนุ่มๆเท่านั้น และแบบนี้เราสามารถพักผ่อนได้แล้วล่ะ เจสเธอโอเคไหม ให้ตายเถอะตะข่ายโง่เอ้ย ใช่ฉันไม่เป็นไร แต่มันพันรุงรังไปหมดเลยอะ เอาล่ะ ได้เวลาตกแต่งห้องนอนแสนอบอุ่นของฉันเลื่อนแล้ว เยี่ยมมาก และก็ตรงนี้ด้วย สุดยอด และอ่างอาบน้ำจะไม่มีน้ำได้ยังไงกัน ตอนนี้มันคนละเรื่องกันเลย ใส่น้ำให้เต็มอ่าง และสิ่งเดียวที่ฉันต้องการตอนนี้ก็คือ การนอนพักผ่อนเท่านั้น และที่นี่เหมาะสำหรับการพักผ่อนด้วยแล้ว ฉันสามารถใช้เวลาที่นี่ได้ทั้งวันเลย มีความสุขจังเลย เจสเธอนี่ตลกจังเลยอะ แต่ว่าของฉันต้องน่าสนใจมากกว่านี้นะ โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เอาล่ะ และได้เวลาของเวทมนต์ เจ๋งไหมล่ะ โอ้เกือบลืมไปเลย ตอนนี้ดูร้อนแรงขึ้นเยอะเลย ฉันว่ายิ่งมีไฟมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยเท่านั้น โอ้แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันต้องการถ่านหินด้วย เทมันออกมาเลย ตรงนี้ โอ้ใช่แล้ว มันคือถ่านหินที่ฉันชอบที่สุด อุ่นสักหน่อยกันดีกว่า หมอนโปรดของฉัน หวังว่าฉันจะฝันถึงลาวาระเบิดนะ แบบร้อนๆเลย โอ้โหโมนิก้าจะทำได้ดีมากเลย แต่ฉันมีความคิดที่น่าสนใจมากกว่านั้นล่ะ แน่นอนเราจะอยู่ในห้องที่ไม่มีผ้าม่านได้ยังไงกันล่ะ มันสะดวกมากและยังสวยมากอีกด้วย เยี่ยมไปเลยฉันชอบแต่ว่าฉันนอนไม่หลับนะถ้าไม่มีเมฆนุ่มๆและมันสบายมากเลยนะแบบนี้นะ ฉันว่าต้องเอาอีกอันนึงและอีกอันด้วย ใช่แล้วโอ้นี่มันคือสายรุ้ง น่ารักจังเลยอะ จัดวางให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็พักผ่อนได้แล้ว สาวๆห้องของพวกเธอน่าอยู่มากเลย โอ้โซฟีกำลังทำอะไรอยู่นะ ว้าว เป็นองุ่นที่น่ากินมาก ใช่แล้วได้เวลาตกแต่งห้องกันสักหน่อยกันแล้วล่ะ โอ้ผีเสื้อสวยจังเลย ดูเหมือนผีเสื้อตัวนี้กระซิบไอเดียกับเธอใช่ไหม ดูเหมือนว่าโซฟีต้องการทำให้ห้องสวยขึ้นไปอีกล่ะแบบนี้สิใช่เลย สิ่งเดียวที่ดีกว่ายามเช้าท่ามกลางธรรมชาติ ก็คืออาหารเช้าท่ามกลางธรรมชาติยังไงล่ะ โอ้อร่อยจังเลยอะ โซฟีพวกเราอิจฉาเธอจังเลย แล้วนี่คืออะไร คิดว่าเจสกำลังสำรวจก้นทะเลนะ เพื่อค้นหาสิ่งที่น่าสนใจนะ โอ้ใช่แล้ว ปลาดาวแล้วก็เปลือกหอยด้วย มันคือสมบัติล้ำค่าของท้องทะเล ดีจังที่ได้ไปทะเลง่ายๆผ่านอ่างอาบน้ำที่ห้องของเธอเองนะ ดูสิว่าการตกแต่งด้วยเปลือกหอยและปลาดาวมันเข้ากันมากเลย ฉันชอบจังเลยอะ แต่ดูเหมือนว่าเจสต้องการทำอะไรบางอย่างด้วยล่ะ มาดูกัน โอ้ใช่แล้วเวทมนต์สักหน่อย โอ้ดูสิ มันคือแมงกะพรุนงั้นเหรอ แล้วเจสเอามันมาทำไมนะ โอ้ใช่ไม่ต้องอธิบายแล้ว แมงกะพรุนนี้เรืองแสงได้ในความมืดและสวยมากเลย โอ้ใช่วิเศษมาก เอาล่ะดูเหมือนโมนิก้าคิดอะไรบางอย่างได้แล้ว โอ้ใช่เป็นไฟที่เก๋สุดๆเลย เยี่ยมมากโมนิก้า เป็นไฟกลางคืนที่สวยงามจริงๆ ใช่แล้วใครๆก็อยากอยู่ห้องนี้ทั้งนั้นแหละ แล้วเกสกำลังทำอะไรอยู่นะ ดูเหมือนว่าเธอมีความคิดที่น่าสนใจเหมือนกันล่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นอ๋อเกรซเธอเพิ่งสั่งสายฟ้ามางั้นเหรอ โอ้ใช่มันเข้ามากเลยล่ะ โอ้ฉันสร้างห้องที่วิเศษมากเลยเนี่ย หรือจะพูดให้ถูกฉันปลูกมันขึ้นมา และห้องของฉันทำให้ฉันนึกถึงทะเลด้วย มันเยี่ยมมากเลย ห้องเล็กๆของฉันมันสมบูรณ์แบบมาก ไม่มีอะไรดีไปกว่าไฟที่ร้อนแรงแล้ว แล้วเธอชอบสวรรค์ของฉันไหม มันวิเศษมากในนี้ทั้งนุ่มนิ่มและเบาสบาย สวัสดีตอนบ่ายนี่คือเครื่องดื่มครับ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ พวกคุณเป็นแม่มดกันเหรอ โอ้ไม่นะ ฮะเขานั่นตลกจังเลย ไม่เราไม่ใช่แม่มด เราคือผู้มีพลังวิเศษนะ ดูเหมือนเขาเอาอะไรมาด้วย มาดื่มเครื่องดื่มกันเลยสาวๆเออใช่ มาลองกันเลย อร่อยมาก ว้าว ฉันหิวน้ำจะตายแล้วอ่ะ โอ้ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เป็นสิ่งที่ฉันชอบด้วย โอ้อร่อยมาก อะไรเนี่ย แล้วจะทำยังไงกันดีอะแม่จ๋าพาผมกลับบ้านที น่าสงสารนะ